กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนเหี้ยแล้วมึงดูรอยยิ้มดิแม่งโคตรใจเกเรอะ <laughs> ผมว่ามันควรเปลี่ยนรอยยิ้มใหม่แม่งใจเกเรเกิน ลองใส่แว่นตาดูดิ อันนี้ก็ เท่ขึ้นอยู่นะก็ ไม่ใจเกเรขึ้นมั้ง สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ ดูจากฝั่งมารินฟอร์ดแล้วนะครับว่าผมทำไมมาอยู่ฝั่งมารินฟอร์ดหรือว่าฝั่งทหารเรือนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมา ล่าค่าหัวหรือว่าจับโจร ที่ฝั่งมารินฟอร์ดนะครับก็ไม่รู้ดิ ล่าค่าหัว เอาง่ายๆคือวันนี้ผมมาล่าค่าหัวฝั่งมารินฟอร์ดครับ แล้วทุกคนดูค่าหัวผมสิ 900,000 โคตรน้อยเลยเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาล่าค่าหัวในฝั่งมารินฟอร์ดหรือว่า หัดล่าค่าหัวในฝั่งมารินฟอร์ดนะครับก็ ค่าหัวมันน้อยทุกคนค่าหัวน้อยมากมันก็จะกากมากเลยนะครับ และอันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าการที่เรา damage แรงหรือว่า ยังไงตียังไงก็ไม่เข้าหรือว่ามันถึกขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะ ล่าค่าหัวหรือว่าค่าหัวหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง GM Blox Fruits ก็ยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวเรามาหัดล่ากันเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะขึ้นเท่าไหร่กันแน่นะครับ แต่อันที่จริงวันนี้ผมอยากให้มันขึ้นประมาณ 2.5M นะครับหรือว่า 2,500,000 ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะล่าขึ้น 2.5M ไหมนะครับในวันนี้ แป๊บนึงอันนี้ผมเล่นดาบอะไรเนี่ย ในเซ็ตโจ โดนเปิดแล้วหนึ่งกูโดนเปิดแล้วไอเวน ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยกูโดนเปิดซะงั้น ใจเย็นก่อนสิครับ อันนี้คือผมเล่นดาบอะไรผมยังไม่รู้เลยทุกคนดาบโคตรกระจอกเดี๋ยวลองใช้ skill ลองดู เฮ้ยมันเล่นลุมจังไว้พวกนี้ให้มันเล่นหนึ่งหนึ่งไม่เป็นเลยหรอกกูถามจริง
Nope.
มันเป็นเพราะดาบแน่ๆเลยครับทุกคนเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนดาบใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันดาบกระจอกเกิน ซึ่งดาบตัวนั้นมันเปิด PVP ไม่ได้นะครับดาบตัวนั้น ในการหาดาบครั้งนี้ผมอาจจะหาดาบ ผมอยากได้ดาบอะไรวะดาบของบุ๊กดาบของบุ๊กผมโคตรจะได้เลย มันชื่อว่าอะไรวะ หรือผมยังไม่มีเหรอ ไม่แน่นอนผมว่าผมมีแล้วนะ พลังดาบนี่เหรอ ไม่ใช่นี่ท่อแป๊บซาโบ ดาบอยู่ไหนนี่เหรอไม่ใช่นี่ไอ้ดาบของอะไรวะจำไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงเห็นละ นี่ไงทุกคน นี่แหละที่ผมต้องการ ซึ่งดาบตัวนี้มันก็ combo กับผลสั่นได้นะผมว่า เพราะว่ามันมี skill นี้ครับทุกคน นี่ เวลาเรา stun เสร็จแล้วก็ กด skill V เลยครับปุ้ม ตายครับ สั่นกับอันเนี้ยรับรองแรงแน่นอน <laughs> โอเคไปล่ากันไปล่าโจรสลัดกันทุกคนปะ หนึ่งหนึ่งกันแบบนั้นแหละเวนยังห้ามลืมกันก็พอนะกูขอร้อง ห้ามลุมกันก็พอนะครับผมขอร้องแหละ เฮ้ย ไอเวนกูโดนเปิดอีกแล้ว หนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮียไม่เอาหน้า มันจะลุมผมอีกแล้วทุกคนเฮ้ย พวกมึงหนึ่งกันไม่เป็นเลยหรอกูถามมึงจริง เฮ้ยคนนั้นเขาฝั่งผมนี่ว่า เดี๋ยวกูเปิดเฮียนี่เองค่าหัวเท่าไหร่วะ 29M เหรอโอเคจับโจรเรามาจับโจรสลัดกันอย่างเช่นไอ้เฮีย 29M มึงทำเพื่อนกูเหรอเมื่อกี้มึงมานี่ซะ เอา skill ผิดไอเวน ไม่เคยเล่นดาบนี้นะครับ skill ผิดนิดหน่อยโทษด้วย มันอยู่ไหนวะ ฮาคิฮาคิอยู่ไหนอ๋อนี่ไง มันอยู่ตรงนู้นนะครับเฮ้ยกูฝั่งมึงเพื่อนมันจะตีกูทำไมวะ กูฝั่งมึงนะเพื่อน มานี่ เฮ้ยมันสุลมุนกันจังวะ มันเป็นเพราะดาบแน่ๆเลยครับ โอ้โห กูรับไม่ได้แม่งกูตายอีกแล้วเหรอ เพิ่งเปิดชิปเองนะอันนี้กี่กิโลวะเนี่ยกูตาย2ตัวเนี่ย มาไม่เคยยอมแพ้หรอก คำว่าทหารเรือไม่เคยยอมแพ้ใครสักนั้นครับมา เดี๋ยวผมรอมันเปิดกันก่อนเอ้า แล้วนี่มาจากไหนอีกเนี่ยเฮ้ย skill ว่าวตลอดเลยนะกูเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ใช้ skill 2ของดาบตัวนี้เพราะว่ามันกากมาก มันอยู่ไหนอะ นั่นไงกูเห็นแล้วไอเวนเนี่ย นี่แลกไปดิ แลกกันไปเลยเจ็บเจ็บนะเจ็บแล้วนะอันนี้ผมอัพสายอะไรบ้างมาเนี่ย พลังผลปีศาจโอเค อุ้ย skill ว่าวอีกแล้วไม่ค่อยได้เล่นหมัดนี้เท่าไหร่ แล้วผมก็แบบไม่ค่อยได้ล่าค่าหัวนะครับโทษด้วย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันเล่นผลประตูไม่โคตรจุกเลย เฮ้ยมึงเห็นมันไหมเพื่อนมึงเห็นมันไหมเนี่ย
What the fuck?
อันนี้มึงฝั่งกูใช่ไหมเนี่ยโอ้โหค่าหัว 7,000 ไอเวน เฮ้ยสมาธิสมาธิสมาธิมาหน่อยเดี๋ยวตายเดี๋ยวสมาธิมาหน่อย นี่เจ็บนั่นน่ะ มันตบเป็นไก่เลยไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยเชี่ยไม่ดาบมันโกงจังวะไอ้เชี่ยดาบแม่งโคตรโกง มันค่าหัวเท่าไหร่วะกูอยากรู้อ่ะ หน้าแหกไปดิ แล้วมึงมาตอนไหนนี่เพื่อนมึงหยุดดิเฮ้ย โอ้เฮียโปรฟาร์มซิลเลยเอ้ยเฮ้ยเฮีย ช่วยกูหน่อยเพื่อนช่วยกูหน่อย <laughs> ในเมื่อกูล่าไม่ได้กูก็มาล่าไอ้เฮียนี่แหละมา เท่าที่ผมรู้นะคะว่าบอสพวกนี้มันได้ค่าหัวด้วยนะครับ สำหรับคนไหนที่แบบค่าหัวยังไม่ขึ้น2.5 ล้านนะ มันรับได้มันรับได้มา วัวค่าหัวกับตัวนี้ก็ได้มา ไม่ไหวจะเคลียร์เลย นายแหกไปดิ ในเมื่อกูล่าไม่ได้กูก็มาล่ากับไอ้เฮียบอสนี่เลย <laughs> ได้กูศูนย์ว่ากูเริ่มศูนย์แล้วว่า นี่มันได้นะครับ20,000นะ ค่าหัวผมเท่าไหร่แล้ววะโอเค เดี๋ยวกูล่าถึง2.5 ล้านเลยละกันวันนี้ไม่ต้องล่าละคนเฮียสู้ใครไม่ได้สักคนเลย ทุกคนครับเหมือนว่าผมจะเห็นศัตรูหนึ่งคน น่าจะเป็นคนกากด้วยนะ อ้าวเฮียนี่ได้ ใครวะ ลืมเปิด PP มา มึงเสร็จกูแน่ เอา เปิด PP ดิครับน้องเปิด PP ดิเฮ้ย ค่าหัวเท่าไหร่วะคนเนี้ย2.5 ล้านนะครับแต่ผมไม่เปิด PP อ่ะ ดูเหมือนว่านะครับทุกคนเขาจะเป็นฝั่งมารินฟอร์ดหมดทุกคนเลย แล้วผมก็ล่าไม่ได้นะครับนี่ยังเห็นแล้วหนึ่งตัว ไม่ใช่ฝั่งมารินฟอร์ดด้วย เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยเยอะจังวะ เฮ้ยได้ค่าหัวโอเคตายแล้วหนึ่ง อย่างน้อยเราก็ได้ค่าหัวนะครับอุ้ยจะถึง1 ล้านค่าหัวแล้ว วันนี้ผมต้องถึง2.5 ล้านให้ได้เลย ผมจะเป็น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรพลโทให้ได้เลยยัดเค เห็นอีกหนึ่งตัวแล้วครับทุกคน มึงจะไปไหนมานี่ดิ จะไปไหนมานี่ ไปไหน มันหนีผมทุกคนมันหนีผม มันทำอะไรมันจะล่อผมเหรอหรือไง ไอ้เหี้ยมันหนีวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล่าตัวอื่นกัน อู้โจรสลัดเต็มเลยครับทุกคน โจรสลัดมานี่ซะ โจรสลัดมานี่ ผมต้องได้ผมต้องได้ผมต้องได้คนนี้ผมต้องได้ หิวค่าหัวจ่าตอนเนี้ย แอ๊ก เอ้กูได้ค่าหัว 9 ล้านทุกคน9 ล้านแล้วผมได้ค่าหัว9 ล้านแล้วจะถึง1 ล้านไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมลุ้นอยู่เนี่ยว่าผมจะถึง1 ล้านไหม วันนี้อาจจะถึง1 ล้านประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะมาล่าอีกนะครับ แต่ผมก็ต้องให้ถึงให้ได้ละ2.5 ล้านเนี่ย มึงเปิด PB สักทีดิอีเวนเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์เลยว่ะ มานี่เลย โอ้โหมันหนี อันนี้ไม่ใจอีกแล้วค่าหัว 1M แล้วนี่หว่าทุกคน 1M แล้วนะครับ 1M แล้ว เฮ้ยมันหนีกูโอ้โหเฮียรอดจนได้ พี่เมื่อกี้เกือบได้2 ตัวไอเวนนี่กระจอกจัดนะ โอ้ค่าหัว 3M จริงเปล่าเนี่ย วิ่งหนี 1M มา <laughs> วิ่ง1M มาครับค่าหัว 3M วิ่งหนี 1M มาคิดดูสิ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับก็ ขนาดผมมาฝึกล่าค่าหัวในแบบ ฝั่งทหารเรือนะ ก็ยังล่าได้อยู่นะครับ ยังล่าได้อยู่นะก็ฆ่าได้หลายตัวด้วยแหละ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับคลิปนี้ขอ50 ไลค์นะครับโอ้โหแม่งโคตรโรคจิตเลยแม่งทุกคนดูท่ายิ้มดิแม่ง โอ้โหโรคจิตจัด โอเคสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไปแล้วบายช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMKTV 12 อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMKTV เลยนะครับ